ตัดภาพขึ้นมาเทิงเทียงกะ เพิ่นกำลังตำข้าวเบื่ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ยน้องเอ้ยกินข้าว ข้าวเที่ยงนี่ นี่ก็แม่นมะเขือเด้ออย่าสงสัยพี่น้องเอ้ยแซ่บ ลงมือก่อนแม่ครัวลงมือก่อน มาเด้อ เปิดภาพขึ้นมากะป้าท้องฟ้าแม่พี่น้อง บรรยากาศ ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า ทักทายสบายดีสวัสดี ตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสวัสดีเบิดสุขุสุคน มาพบพ่อพ่อสาวพวงกันอยู่ให้อยู่หน้าเปิดกล้องขึ้นมากับก้อนเมฆดำอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแล้วมื้อนี้เนาะเมื่อกี้นี่ก็ฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยสองบาทเนาะ ป้าปัวพี่น้อง ก็ข่าวๆว่าฝนสิตกแล้วพี่น้องให้ข่าวว่าพายุหรือว่าฝนเนี่ยเนาะ พายุสิเข้าไปพี่น้องเอ้ย อ่าโห ก้อนเมฆไหลมาดำทุ่มทุ่มอยู่เนาะ อืมบัวพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกห้ามแล้วมื้อนี้เนาะก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าไปพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศมืดมืดฟ้ามืดฝนสิตกแล้วพี่น้อง ถ้าพวงกับอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางไหนเด้อ ชีวิตประจำวันของสาวพวงแต่ละมื้อ ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหมักบวบ หมักบวบก็แก่บ่ได้พี่น้องนี่ เฒ่าบ่ได้นะนี่ มีแต่ไว้เอาแนวเนาะ ได้หลายว่ะพี่น้องเอ้ยพอ หาวหมดเลยเฒ่าเลยว่าแก่หมดเลยว่ะพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้วบัดทีนี้ ฝนจะตกแล้ว ทางเอ้ยสะพวงกับตำมาข้าวเบื่อเนาะพี่น้องอยู่เทิงบ่ ตุกตุกตุกติกอยู่พี่น้องเอ้ยตำข้าวเบื่อแกงน้ำไม้กินยามเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าลมมาแล้วพี่น้องบ่ พายุเข้าอลีพี่น้องเอ้ยบ่ อ้า บรรยากาศลมมาเลยคือว่าเย็นเนาะ <laughs> บ่พายุเข้าแล้วมันนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ลมพัดเย็นจ้วยจ้วยมาเลยบัดทีนี้ โอ้ งาใหม่กับตีเนียนเนียนอยู่เนาะ บ่จักลมบ่จักฝนได้สิมาบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยพายุเข้าแล้วบัดทีนี้ อ่า ตัดภาพขึ้นมาเทิงเทียงกะ เพิ่นกำลังตำข้าวเบื่ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อกิน เฮ็ดหยังนะนี่ก็หลานชายตัวเชน ตำข้าวเบื่อ เครื่องเคียงกับหมูมีอย่างไรมีมักบวบให้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ยังต้มหน่อไม้อยู่เนาะ บ่ทันได้จืดเลยพี่น้องเอ้ยน่ะ กำลังพดบวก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 อยู่
มันจะไปหน้ายังมองไม่มีที่
อืม ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ แม่ครัวเฮาก็คือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย แม่ครัวก็คือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย ว้าลมพายุเข้าแล้วมื้อนี้ ว้าลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุเข้ามาแล้ว ทั้งฝนทั้งลม มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อยังมาทันเดียวพี่น้องเอ้ยแต่รุนนะ สากกันยาวแล้ว <laughs> อย่าถามมาหาแล้วสิ สากยาวกว่านั่นอีกได้นี่ สากจะข้าวบัวห้านพี่น้องแต่ประตูไม่ตู้ฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย กระซ้ายก็เอากระซ้ำมาตรงน้ำเอากระซ้ำจ้ะพุ่นพุ่นกระซ้ำดำๆนะมาตรง เร็วเร็ว ตรงน้ำไว้ใส่เด้อฝนจะตกเลย เร็วไว้โอเคแบบนั้นแหละ ฝนหยาดมาแล้วผู้ อ่าลมเออเท่ามาแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วตกแล้วบรรยากาศดีแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ตกแล้วตกแล้ว ฝนตกพายุเข้าแล้วมื้อนี้ อ่า ฝนตก ตอนเช้าโลแดดแจ้แดดแจ้งเนาะ เที่ยงมาแล้ว บ่จักลมบ่จักฝนมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย อ่า มาแล้วตกมาเลยเนาะ นี่ผักเขากับพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงอ่อนๆเล็ดมาใหม่ๆสดๆจาก ไหนาคันนา ผักขะแยง แล้วก็ผักอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ผักขะแยะเนาะ บ้านสะโพกอะไรผักขะแยะ คล้ายๆคือ ต้นหอมนี่แหละ หอมซี่คล้ายๆแบบนี้แต่ ความจริงแล้วบ่คือกันเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางอื่นเขาเจ้าเอิ้นว่าแนวใดเนาะ ผักขะแยะหอมๆพี่น้องเอ้ย ใส่กับแกงหน่อไม้
ชื่นบริโดว่าชื่น
กำลังกำลังทุกคน ปิดผาไว้ หากระใส่หมกบวบพี่น้องเลยนี่ ป้าแกงหมกบวบเลย <laughs> เป็นแกงหน่อไม้แกงบวบพี่น้องเลย นี่ผักขะแยง ถ้ารอใส่ตอนสุดท้ายไปพี่น้องเลย ฟังเสียงหมอพดเอาพี่น้องเลย บุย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 อยู่เนาะ อืม เปิดสะพวงไข่มันก่อน นี่พี่น้องเลย คนมึงกันเนาะ เฮ้ยหน่อไม้อยู่ทางพื้นเด้อพี่น้องเลย ทางเทิงหมกบวบเนาะหากระใส่เมื่อกี้นี่ ก็เลยมีหมกบวบอยู่เทิงเทิง อยู่ข้างเทิง ปิดหม้อไว้ให้มันพดแห้งๆก่อนพี่น้องเลย ยังพันแล้วเด้อยัง นี่ฮะได้สุกนี่หมอยังพันพดแห้ง อดใจรอตัวเช่นเลย หลานชายกับคิดดูใช่ไหมพี่น้อง หลานชายเล่นครัวอยู่นี่ โอ้โห กำลังแกงหน่อไม้ยังพันได้สุก อ่าฝนเศร้าเลย เมื่อกี้ว่าทั้งลม ทั้งฝนมาพร้อมกันเลย มาบัดที่นี่ ท้องฟ้าสว่างเลยพี่น้องเลย แดดเอามาแล้วเนาะเกี่ยวฝนจะตกแห้งบ่ตกแห้งไปพี่น้องเลยเศร้าแล้วฝนก็ได้ เงียบกิ๊บเลยนี่ ท้องฟ้าก็สว่างสวัยแล้ว อ่า สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วผมปรุงเลยทางนี้ พอรู้อ้วเลย หอมทวนๆพี่น้องเลย มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน แกงน้ำไหม้ยามเที่ยง กับบ่เที่ยงกันสิเข้าบ่ายสองแล้วพี่น้องเลย หอมผักขะแยงกับผักขะแยะเข้ากันเลยหอมหอม ยอมาแล้วนี่แม่ครัวยอมาพี่น้องเอ้ยกินข้าว ข้าวเที่ยงนี่ นี่ก็แม่นมะเขือเด้ออย่าสงสัยพี่น้องเอ้ย มะเขือแก่แล้วผ่านผ่านเป็นที่ห้อยพวกแกงน้ำมันยามเที่ยง มามามามีแต่ผัก มีแต่ผักสะเงงกับผักขะแยะหลายกว่า มาแซ่บๆลงมือก่อนแม่ครัวลงมือก่อน มาเด้อ อ้าพี่น้องเอ้ย เสียฝนสิตกเนาะเมื่อกี้นี่ คือทั้งลมทั้งฝน ทั้งฟ้าห้อง คิดว่าฝนสิตกแห้งหรือว่าเมื่อแรงมันบ่ฝนสิตกเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ได้แห้งปานใดเมื่อกี้นี่ข้าวเดียวนึงแล้วก็ เช้าแล้วก็แดดออกคือเก่าค่ะพี่น้อง คิดว่าฝนสิตกแห้งบ่ได้ตกเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ปาเถอะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสคือเก่า ลมมาอันคือซื้อเมื่อกี้นี่เนาะ ทั้งฝนทั้งลมมาคือซื้อๆคิดว่าฝนสิตกแห้งบ่บ่ตกมาพี่น้องเอ้ย ฮ่า อืมพี่น้องเอ้ย นึกว่าฝนสิตกแห้งกับบ่ตกเนาะมาคือซื่อๆเมื่อกี้นี่ ทั้งฝนทั้งลมสุดท้ายก็ แดดออกมาคือเก่าพี่น้องเลย โดยเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเลยถ่ายชีวิตประจำวันให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ชมกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สะพวงกับสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนี่ยเนาะ โดยถ้าว่าสะพวงว่าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้ว สบายดี